อ่ะไปเลยเอาน้องปลาขึ้นบ้านเลยเราไม่ต้องแฉไปร้านป้าไม่ได้เลยค่ะทุกคนเผลอนิดนึงวิ่งเลี้ยวฟึบเข้าร้านประจันเลยค่ะแน่ ยังมาเอ๊ะมองซ้ายมองขวาป้าไม่ส่งหรอกเร็วเข้าบ้านได้แล้วจะขึ้นไหมเนี่ยพาเพลิน ยังเออ ไปขึ้นบ้านนะขึ้นบ้านนะไม่ไปห้องลุงเล็กเขาไปขึ้นบ้านเขาไม่อยู่ไป ไป พิศวาสอะไรนักหนาฮะไปเลย อ้าว ไป เชิญ เชิญไปรอไปรอ เออไปเปล่ากินข้าวเปล่ากินนะเปล่ากินไหมกินก็ไปรอเอาไป <laughs> ไปเอาเอาเอาน้องหอยมาเอาน้องหอยไปเออไปตัวเล็กๆเออถือง่ายๆสบายปากโอ้ยเจ็บท้องเลย <laughs> มันกระโดดถีบพุง อ่ะ วิ่งไม่ทันมันแล้วค่ะให้มันเดินไปก่อน เอาไป ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะไปอยู่ทางไหน รีเพย์ดูค่ะจ่อยกันอีกทีค่ะ <laughs> อีกแล้วพังที่นอนแม่อีกแล้วว่ะแม่จัดไว้เมื่อกี้เนี่ย โอ้พ่อเพลิน เออดูดูไม่สนด้วยนะ ไม่เงี้ย ฮะทำไมต้องพังที่นอนด้วยอ่ะ เออเออ ไม่สนใจกันเลย เออท้าทายด้วยนะ ท้าทายท้าทาย นี่แน่ แรงดีเหลือเกินเออเออ ได้แล้วลูกบอลเพื่อนรักลูกบอลเพื่อนรัก อ้าวสวย สวยแล้วจะทำเอาได้เว้ย ไหนขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยดิ เป็นจังซี่ฮะเจ้าคือเป็นจังซี่ทำไมนอนแอ้ซ่าอย่างเงี้ย แบะแซะ หมดเลยเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ฮะทำไมถึงอ้าแบบนี้ ดูหน้าใกล้ๆดิ หน้าใกล้ๆดิ เนี่ยเนี่ย อู้ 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 อะไรไปรักเขาดีๆรักเขาดีๆรักเขาดีๆ ดีแล้วเหรอ เอามาให้แม่หอมทีหนึ่งมาให้แม่หอมทีหนึ่ง อ่ะไป ถุงใหม่เลยเหรอ ถุงเตรียมจะเอาไปนู่นเนี่ย
แต่แล้วนี่
ก้มขนาดนั้นแล้วแม่จะถ่ายไงอะคะ ฮะเอาดีๆกันหน่อยดิ
ถอย อะไรนะนี่
ปากอะปากอะ
ขาไอ้เนี่ยถอย นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆด้วย ชิ้นเดียวพอเลยนะ
ชิ้นใหญ่นะน่ะ
เออเนี่ย
เออ
ครึ่งชิ้นแล้ว
เออ
พอ ขอบคุณเขาก่อน
อ่าแล้วขอบคุณเขายัง
ขอบคุณก่อน เร็ว
ขอบคุณเขายัง
ก่อน อ่ะขอบคุณก่อนเดี๋ยว
ขอบคุณค่าก่อน
เร็วขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณก่อน โอ้เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
<laughs> มันเริ่มรู้ทันละ
นี่ขอบคุณก่อน
ดีๆ
ข้างหนึ่ง
เอารัก
ครับ
รักแบบนี้เหรอไม่เกาะคอเหรอ
ไม่มีไม่มีพอพอพอเยอะแล้วเยอะแล้ว เยอะแล้วดูอ้วน
อ้วนเดี๋ยวอ้วนไม่สวยเดี๋ยวอ้วนไม่สวยไม่
อืม
ไปไปแม่เก็บแล้ว
แม่เก็บแล้ว
ตูดบานแล้ว โนโนไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปกินกับแม่ค่าปิดร้านอีก นะเยอะแยะไปหมดเอาไปนั่งกับป้าดีๆนะ อ่ะไปยุ่งกับกระโปรงมันอีกอะ
บาท
อ่ะ
บาท
โอเคง่วงแล้วก็ไปไปนอนรอแม่ปิดร้านเข้าใจป่ะ นายบอกให้นอนเฉยๆรอแม่ปิดร้าน เออนอนกับเขาดีๆไม่ต้องไปสะกดจิตเออ นอนดีๆ <laughs> เอามันมันเอาขาดันออกแล้วน่ะมันไม่ได้นั่นเลยนะ นอนดีๆรู้เปล่า อย่ากวนเขา